ท่านเทวดามาแล้วเทวดามาเมตตามนุษย์วิญญาณสรรพสัตว์แล้ว ท่านเทวดามาโปรดแล้วทั้งทีมงานน้อยใหญ่ บัดนี้ มีเรื่องขอความเมตตา ขอให้ได้ ช่วยเหลือชี้แจงด้วย พระคุณเจ้าชื่อพระยอดรักใช่ไหมนะ พระยอดรักบวชมาได้9 พรรษาแล้ว มีเรื่องในสมัยฆราวาส มีเรื่องของเด็ก ที่แท้งไปโดยธรรมชาติ1 คน บัดนี้ ได้ มีอาการตามร่างกาย เช่น มีอะไรไต่ที่เท้าที่ขาหรือหลวงพ่อ
ทั่ว คล้ายๆปลาไหลคล้ายๆงู ทั่วตัวเลยนะตัวนี้
อันนี้มันเริ่มตั้งแต่เท้าหรือตั้งไหนตั้งขา
ตั้งหัวด้วยตั้งไหนด้วย
ตั้งแต่หัวลงไปถึงเท้า
นั่นแหละทั่วตัวเลย
ทั้งซ้ายและขวา
ใช่
ข้างในข้างนอก
นั่นแหละไอ้นั่นมันจะหนักขาขวา
ส่วนใหญ่ข้างขวาจะหนักหน่อย
จะหนัก
แล้ว ขึ้นลงตลอดหรือเปล่า
ขึ้นลงตลอด
ขึ้นครั้งหนึ่งใช้เวลากี่ชั่วโมง
โอ้มันอาละวาดทั้งคืนเลย
ทั้งวันเลย มีอาการเหมือนมีสิ่งมีชีวิตเคลื่อนย้ายอยู่ตามร่างกายตั้งแต่ศีรษะลงเท้าด้านขวาจะเน้นหนักหน่อย
นั่น
มีความรู้สึกเหมือนกับตัวสัตว์ประเภท ตะขาบหรือว่าปลาไหลหรือว่างูพิษ
ครับ เหมือนงูเหมือนปลาไหล
เป็นงูเป็นปลาไหล บางครั้งมีการกัดมีการขบไหม
มี
มีการกัดมีการขบด้วย
รัดแน่นด้วย
แล้ว ได้ทำการสักมาด้วยหรือเปล่า สักยันต์พวก สัตว์ทั้งหลายในตัวด้วยมีไหม
มีปลาไหลเผือก พญานาค
สักปลาไหลเผือก ใช่ไหม
อะไรเผือกอะไรอยู่ครับ
พญานาค
พญานาคด้วยครับ
สักพญานาคราชด้วย ฝั่งนี้หลวงพ่ออะไรจ๊ะ ฝั่งนี้ประเภทไหน เป็นงูเห่าใช่ไหม
ไหน
หรือเป็นตะขาบหลวงพ่อ
วัวกระทิงอย่างนี้
หรือสารพัดพวก งูเงี้ยวเขี้ยวขอมีพิษมีภัย
มีแต่ขาไฟ
อันนี้ตะขาบแน่นอนเลยนี่ใช่ไหม
ใช่ขาไฟ
ตะขาบไฟสองข้างเลย แล้วก็ยังมี เหล่าสรรพสัตว์อีกหลายอย่างใช่ไหมหลวงพ่อ
ปลาไหลเผือกแล้วก็พญานาค
อันเนี้ยสักตอนสมัยเป็นพระภิกษุสงฆ์
อันนี้ตรงนี้สัก
หรือว่าเป็นสมัยเป็นฆราวาส
สมัยเป็นพระแล้วนี่ตรงนี้
สมัยเป็นพระด้วย
สมัยเป็นพระ
ฆราวาสด้วยครับ
เป็นฆราวาสด้วยมาเสริมมาเติมมาเพิ่มตอนเป็นพระด้วยอ้าวท่านเทวดา จึงทำให้ประสบปัญหามากมาย เรื่องสุขภาพ เช่น มีอาการเหมือนมีอะไรวิ่งตามตัวถูกกัดด้วย หนักที่ขา แสบร้อน แล้วก็ ทางภายนอกภายใน ท่านเทวดา อะไรเป็นเหตุ ตายแล้ว
ที่ทำให้หนังฉีกเลือดออกสดๆเลยในฝั่งซ้ายนี่
เราดวงวิญญาณทั้งหลาย กำลัง วิญญาณ คาถาอาคมสรรพสัตว์จะมาก่อนหรือให้เทวดามาก่อนดีไหม จะได้รู้ว่ามีทั้งหมดกี่ประเภทกี่อย่าง ขอเชิญท่านเทวดาก่อนดีกว่าเดี๋ยวแต่ละตัวมาพูดไม่รู้เรื่อง จะได้รู้จำนวนก่อนท่านเทวดามาก่อนเถิด มีคำถามดังนี้อันที่หนึ่ง สัตว์ทุกประเภททั้งปลาไหลปลา ทั้งพญานาคงูเงี้ยวเขี้ยวขอ มีครบไหมอันที่สอง มีการเรียกผีใช้ผี ให้ไปทำเรื่องคุณไสยยังมีอยู่ไหม
มีหมดเลยท่านเอ๋ยที่ไปเลยนรกนั่นแหละนะท่านยมรอกระทะทองแดงแล้วครับ
อยู่
อยู่ดีไม่ว่าดีมนุษย์เอ๋ยเอาผ้าเหลืองเลยมาห่มนั่นแหละนะ สร้างกรรมเพิ่มหากินอีกนั่นคราอวดอุตริหนานั่นแหละเอ๋ยอยากได้ลาภสรรเสริญแหละท่านเอ๋ยอยากได้เงินทองเลยนั่นแหละนะอยากให้ผู้คนมาเคารพศรัทธา ไม่พ้นหนานรกแน่ขอบอกเอ๋ย ถึงชาตินี้ทำจนตายก็เถิดท่าน ไม่พ้นกันนรกนั่นแหละนะ อย่าผืนทำเกินไปเลยแหละครา นรกหนารอไว้แล้วไม่ต้องกลัว
ณเวลานี้สำนึกผิดแล้วหรือยังหลวงพ่อ
สำนึกผิดแล้ว
หลวงพ่อก็
สายไปแล้วแหละเอ๋ยกระทะรอเลยแหละนะ สายไปแล้วที่จะเอ่ยวาจา สำนึกหนาสายไปแล้วนั่นแหละ
จากหนักเป็นเบาได้ไหม
ไม่ ผิดมหันไสนั่นท่านเอ๋ย อย่าละเลยพระสงฆ์เลยหนาผิดคำสอนใช่ไหมเล่าท่านคราอย่าเบียนแบงหนาท่านเอ๋ยอย่าเบียนเบน
ไม่เบี่ยงเบนเพียงแต่ว่าคนผิดแล้วผิดพลาดแล้วสำนึกผิดแล้ว
ผิดมากกว่าดีไงล่ะท่าน ผิดแล้วนั้นมาสำนึกทีหลังหนาก็ผิดไปแล้วนั่นล่ะครากรรมนั้นหนาขึ้นสู่จักรวาลแล้ว
เอา ก็มาทำหน้าที่ของคนที่สำนึกผิดแล้วก็
ทำก็ทำไปสิท่านเอ๋ยแต่บอกเลยนรกรอนั่นหนากระทะทองแดงจะเตรียมแล้วครานี่แหละนะเรื่องจริงแหละท่านเอ๋ย
ก็ไม่ได้ไปห้ามกรรมแต่ในเมื่อรู้
ขอน้ำชาดีกว่า
ยกเปิดฝา เปิดฝา <laughs> ไอ้พวกนี้ไม่ กูปวดหัวกับมัน น้ำชาก็เย็น ไม่ได้เรื่องชาถ้วยก็เล็กเมื่อวานนี้ เจ้าแม่กูดีไม่กินเลย ก็ไม่ได้บอกว่า จะ เอาถูกเลยแต่ว่า
กำไข้กำมันท่านเอ๋ยถูกผิดชั่วเลยนั่นแหละนะเขาก็รู้แก่ใจตลอดเวลาแต่นั่นนะมีกิเลสนั่นเอ๋ยเจ้าเอาผ้าเหลืองมาห่มเครื่องมาปกเปื้องปกปิดนั่นแหละนะอันมาเป็นแสวงหาของนั่นแหละครานี่แหละนะผิดตรงนี้ท่านเอ๋ย
ผิด ถือว่าผิดแน่นอน คนร้าย
ผิดคือผิดท่านเอ๋ย อย่าละเลยเลยนะผิดคือผิดนั่นแหละครับ
ก็ผิดแล้วไปปล้นไปฆ่าเข้ามาก็ไปมอบตัวกับตำรวจเลย
มอบก็มอบนั่นแหละท่านแต่ยังไงก็ตรงนรกนั่นแหละเอ้ย
ไม่ว่ากัน
ก็ขอคำแนะนำเผื่ออะไรจะได้เป็นอุทาหรณ์อะไรจะได้เป็นของตัวของติดตัวเพื่อจะได้ดับร้อนดับทุกข์ดับทรมานได้บ้าง
ก็รู้แล้วใช่ไหมท่าน ก็เป็นพระสงฆ์องค์เจ้านั่นแหละนะเขาทำอะไรกันเล่าครา
รู้หรือยังณเวลานี้ รู้ว่าทำผิดหรือยัง รู้แล้วรู้แล้ว
รู้รู้ รู้แล้วว่าผิด
อันนี้ก็ต้องโทษสองส่วน โทษตัวเองแค่ส่วนใหญ่ ส่วนที่สองก็ พวก ครูบาอาจารย์ผู้ให้กรรมฐานผู้ให้การบวช
ถ้าเราไม่เอาล่ะท่านเอ๋ย มันอยู่ที่เราเลยนั่นแหละนะท่านอย่าเบียนเบนอีกแล้วครับ
ไม่ได้เบี่ยงเบนกำลังอนุมานว่าที่พระเป็นหลงทางกันนี้เป็นเพราะครูบาอาจารย์ด้วยบ้าง
ถ้าเราไม่อยากล่ะท่านเอ๋ยถึงท่านยัดเลยให้เรานั่นแหละนะเพราะเราอยากเด่นอยากดังเองค่ะเราอยากรวยอยากมีวาสนาแน่เราอยากมีคนมาซบมาอกเราอยากมีคนเอาอกเอาใจหนาเราอยากมีคนสรรเสริญกันราคาเพราะตัวเราเองหนาใช่ไหมเล่าเอ่ย
ก็ถูกต้อง 100% ไม่มีคำแก้ไขและก็คำแก้ตัวณเวลานี้ ก็รับกรรมอยู่แล้วใช่ไหมหลวงพ่อ
ใช่
ก็สำนึกผิดแล้วใช่ไหม
สำนึกผิดแล้ว
ขอคำแนะนำเผื่อเป็นประโยชน์
สำนึกก็สำนึกไปเถิดท่านแต่กรรมนั้นสร้างขึ้นแล้วนั่นแหละนะก็ทำดีต่อไปนั่นแหละครับหยุดทำกรรมชั่วหนาอีกต่อไปสวดมนต์ภาวนาให้ถึงจิตเร่งพินิจให้เกิดปัญญานั่นแหละท่านเอ๋ยว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรเลยหาที่เลยปีกนิเวกนั่นแหละนะหยุดทุกอย่างไม่เอาแล้วนั่นแหละครับอะไรนะที่ผิดศีลธรรมแลอันความโลภความโกรธความหลงไม่มีตรงในใจอีกแล้วนั่นเอาแต่ความยึดความเพียรภาวนากันเพื่อให้เกิดปัญญานั้นหลุดพ้นแล
นี่คือคำแนะนำของท่านเทวดาผู้รู้
แต่เชื่อทำไม่ได้
เป็นคำแนะนำที่จะไปใช้
ไม่ทำด้วยซ้ำ
ผู้ที่จะไปใช้เพราะว่าเป็นอุปกรณ์ดับไฟในนรก
ใช่ใช่
เมื่อเรากำลังทุกข์ทรมานอยู่ในนรก นึกถึงคำของเทวดาที่ให้เราบำเพ็ญเพียร
ครับ
ได้ประพฤติปฏิบัติธรรม
ครับ
ได้สนใจต่อพระธรรมคำสั่งสอนปีกวิเวกแล้วก็หาสัจธรรม เมื่อระลึกถึงทีใดความทุกข์ทรมานก็จะดับจะคลายลงไปได้บ้างใช่ไหมท่านเทวดา
ไม่รับปาก
ไม่รับปากอีกโอ้
อยู่ที่การกระทำแหละท่านเอ๋ยอะไรเลยนั่นแหละนะก็บอกไปหมดแล้วแหละครับสุดแต่ตัวเขานั่นนะจะคิดได้แล
หลวงพ่อมันเป็นคดีที่ มันลึกลับแล้วก็ เนิ่นนานและมากมาย ก็ไม่เป็นไรในเมื่อเราก็ผิดเราก็พลาด เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนั่นแหละอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด
ใช่ จะพอแก้ไขได้ไหมที่จากหนักที่กำลังเป็นทุกข์ขณะนี้
ขอขั้นที่หนึ่งขอคำปรึกษา ถ้าเผื่อจะให้หายเจ็บหายทรมานเพื่อจะได้บำเพ็ญเพียรได้ไหม
ไม่มี ไม่
เพื่อจะได้แบบว่าอยู่กับความสงบ
ไม่
อย่าให้สรรพสัตว์มากัดมาแว้งมา
ไม่เกี่ยวข้อง มันเป็นกรรมของเขาแหละท่านเอ๋ยเขาต้องอดทนสู้ด้วยตัวเองเลยนั่นแหละนะถ้าเขาผ่านได้ก็ตัวเขาเองค่ะผ่านไม่ได้นะก็กรรมเขานั่นแหละ
เข้าใจอยู่เรื่องเป็นกรรม
จะขอร้องสรรพสัตว์ให้เบาบางลงนิดหน่อยได้ไหม
ไม่เกี่ยวกับสรรพสัตว์เป็นกรรมในจักรวาลท่านเอ๋ยเขานั่นนะไม่เกี่ยวข้องมากมายเลยแต่กรรมเลยเจตนาของเขานั่นเองแหละ
อ๋อคือจะไปหาวิญญาณที่แบบว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเจ้ากรรมนายเวรยังไม่มีอะไรชัดเจนใช่ไหม
มีนะมันมีท่านเอ๋ยแต่มันไม่ใช่แก้เลยตรงนี้นะมันต้องแก้ที่จิตใจเขานั่นแหละครับกรรมของเขานะทำขึ้นเองนั่นแหละเอ๋ย
หลวงพ่อ ก็มาถึงจุดที่เรียกว่า ใครทำอะไรไว้ก็จะต้องได้รับกรรมอันนั้น
ใช่แล้วท่านเอ๋ยถูกต้องเลยนั่นแหละนะต้องชิ้นเลยล่ะครับใครทำอะไรนะก็รับอันนั้นแหละ
ใช่
แต่ยังไงก็ตาม ผิดพลาดแล้วสำนึกผิดมุ่งหน้าหาพระพุทธเจ้า ก็จะเป็นอะไรที่ช่วยบรรเทาได้ เปรียบดัง ผู้หลงผิดดังเช่นองคุลิมาน เขาก็ รู้ว่าผิดแล้วเขาก็เลิกแล้วเขาก็ทนกับความทรมานในที่สุดเขาก็ผ่านพ้นไปได้ ทุกอย่างมีความหวัง และทุกอย่างก็ยังมีโอกาสเพียงแต่จะช้าหรือเร็วหลวงพ่อก็ต้อง ยึดมั่นในพระพุทธเจ้าแล้ว ต่อไปนี้ก็จะต้อง แม้แต่ เล็กน้อยใครเห็นไม่เห็นมีโอกาสไม่มีโอกาส ก็ต้องเอาแต่พระธรรมเป็นที่ตั้งแล้ว
ครับ
ขอคำแนะนำอีกช่วงท้ายเพื่อจะได้เอาไป เป็นกรรมฐานเพื่อจะได้เอาไปเป็นเครื่องพัฒนาจิตใจด้วยท่านเทวดา
คำแนะนำอะไรท่านแล
กรรมฐานอะไรที่ทำ
ถ้าพูดแท้ก็ไปหมดแล้วสินะ
ให้พิจารณากรรม ให้พิจารณาธรรมข้อไหน
พิจารณาธรรมใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สติปัฏฐานสี่ไงเล่าแล
เจริญวิปัสสนากรรมฐานสี่หลวงพ่อเคยทำเปล่า
ไม่เคย
เคยกายเวทนาจิตธรรม
ทีนี้ต้องมุ่งเน้นไปวิปัสสนากรรมฐานแล้วนะ เป็นยาขนานใหญ่ขนานเอกขนานที่ดับวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดได้เลย มุ่งมั่นทำเอาชีวิตเข้าแลกอ่านจะบรรลุธรรมก็ได้ ท่านเทวดามีคำแนะนำอะไรอีกหรือเปล่า
ไม่มีท่านเอ๋ย บอกไปหมดเลยแล้วสินะเข้าใจในสิ่งที่สื่อสารหรือเปล่าครานั่นแหละนะบอกไปหมดแล้วเอ๋ย
หลวงพ่อเข้าใจยัง
เข้าใจเข้าใจ อยากให้เทวดาช่วยแนะนำที่
ต้องคิดอย่างนี้นะเพื่อมีกำลังใจ พระเทวทัตอยู่ในนรกอเวจี อย่างยาวนานทุกทรมาน แต่เมื่อหมดกรรมแล้วสำนึกผิดได้พัฒนาตนเองจนเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ในอนาคตการพระพุทธเจ้าพยากรณ์ไว้ ดังนั้นพระเทวทัตก็ยังยินดีถึงจะทรมานมากมายในนรก ก็ยัง มีคาง มีคอ ที่ถวายพระพุทธเจ้าใน ขณะที่กำลังหมดชีวิตลงแผ่นดินสูบลงไป จนกระทั่งเหลือคาง เหลือคอ ข้าพเจ้าขอถวายแต่พระพุทธเจ้า ด้วย สรีระที่เหลืออยู่นี้เพราะนั้นพระพุทธเจ้าเป็นสรณะที่พึ่ง ก็แนวนี้
ก็นั่งสมาธิทุกวันแหละแล้วที่ส่วนกุศลให้แก่ ที่อยู่ในนี้เจ้ากรรมนายเวร ก็ที่ให้เขา
หลวงพ่อ ตั้งสัจจะหรือเปล่า ว่าแต่นี้ทุกวินาทีจนวันตาย จะกำหนดสติไปตลอดชีวิตเลยหรือเปล่า
ครับ
สัจจะนะ
ครับ
สัจจะเปล่า ไม่ใช่เดี๋ยวพอสบายตัวหน่อยหวนกลับไปเพลิดเพลินเรียนนู่นเรียนนี่ไป
ไม่
วุ่น
เอาแล้วครับสัจจะคืออยู่ที่จิต
สัจจะไม่ยุ่งกับเรื่องนี้แล้วสนุกสนานในทางโลกเอาอีกหรือเปล่า
ไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้วครับต่อไปนี้ก็
เข็ดเด็ดขาด
เข็ดเด็ดขาด อยากให้หาย แต่เขาก็ขวางเรื่องสมาธิเหมือนกันเราจะนั่งเขาก็มาก่อกวน
คือ ให้หลวงพ่อเนี่ยนะ อาเป็นว่าณเวลาเนี่ย ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทั้งจักรวาล รับ สัจจะอธิษฐาน ข้าพเจ้าจะมีชีวิตอยู่นี้เพื่อจะบำเพ็ญทุกวินาที
ให้หลวงพ่อนำผมจะกล่าวตาม แต่พระอาจารย์ กล่าวผม
ให้หลวงพ่อนำแล้ว หลวงพ่อเขาได้พูดตามครับ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเราจะได้เป่าประกาศไปบนสวงสวรรค์จักรวาล
ครับ
ข้าพเจ้าพระอะไร
พระยอดรัก สังวโร
ข้าพเจ้าพระยอดรักได้ทำผิด
ได้ทำผิด
มามากมาย
มามากมาย
ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆ
ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆ
บัดนี้
บัดนี้
สำนึกผิดแล้ว
สำนึกผิดแล้ว
ชีวิตที่เหลืออยู่
ชีวิตที่เหลืออยู่
ของข้าพเจ้านี้
ของข้าพเจ้านี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะขอถวาย
จะขอถวาย
เป็นพุทธบูชา
เป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะบำเพ็ญเพียร
จักบำเพ็ญเพียร
วิปัสสนากรรมฐาน
วิปัสสนากรรมฐาน
เจริญสติ
เจริญสติ
ในกาย
ในกาย
ในเวทนา
ในเวทนา
ในจิต
ในจิต
ในธรรม
และในธรรม
เพื่อให้รู้แจ้ง
เพื่อให้รู้แจ้ง
เห็นจริง
เห็นจริง
ตัดอาสวะกิเลส
ตัดสวะกิเลส
ให้หมดสิ้นไป
ให้หมดสิ้นไป
ขอคำอธิษฐาน
ขอคำอธิษฐาน
อันเกิดจาก
อันเกิดจาก
จิตอันบริสุทธิ์ของข้าพเจ้า
จิตอันบริสุทธิ์ของข้าพเจ้า
ในเวลานี้
ในเวลานี้
ให้เป็นเหตุเป็นปัจจัย
ให้เป็นเหตุเป็นปัจจัย
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ได้สบายกาย
สบายกาย
สบายใจ
สบายใจ
สมควรต่อฐานะ
สมควรต่อฐานะ
ที่จะได้บำเพ็ญเพียร
ที่จะได้บำเพ็ญเพียร
เจริญกรรมฐาน
เจริญกรรมฐาน
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทั้งจักรวาล
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วจักรวาล
ประทานพร
ประทานพร
ให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด
ข้าพเจ้าด้วยเทอญสาธุ
บุญใดๆที่
บุญใดๆ
ไม่เดี๋ยว ที่ อาตมาภาพหลวงพ่อ ได้ทำมา ขอให้บุญบารมีและการบำเพ็ญเพียรทั้งหลาย ช่วยให้สรรพสัตว์ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรอยู่ในร่าง ของภิกษุ พระยอดรักได้รับบุญรับกุศลแล้ว ผ่อนจากทุกข์ผ่อนจากความเจ็บปวดทรมาน ผ่อนจากความ โกรธแค้นอาฆาตพยาบาท ให้เป็นความผาสุกร่มเย็นคลายออกเพื่อให้พระยอดรักได้บำเพ็ญเพียร เพื่อให้เข้าถึงพระนิพพานก็ขอสัจวาจานี้ช่วยให้สรรพสัตว์ทั้งหลายและกรรมในจักรวาลได้เป็นพยานหากวันหนึ่งวันใด พระยอดรักผิดสัจจะ ก็ถือว่าคำอธิษฐานนี้ที่จะคลายออกจากความเจ็บปวดนี้เป็นโมฆะแต่หากว่าพระยอดรักตั้งใจทำตั้งใจบำเพ็ญเพียร ก็ขอให้ผ่านพ้นจนได้บรรลุหนีจาก อบายภูมิเข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิด
สาธุ
พลาดไม่ได้หลุดไม่ได้นะ
ครับ
หลวงพ่อจะได้เตือนตนเองไว้ว่า ผิดสัจจะไปหลงไหลใน ทางโลกเมื่อไหร่เช่นลาภยศสรรเสริญเงินทองผู้คน เกียรติยศชื่อเสียงปั๊บ ขาดเลย คือพูดง่ายต้องเป็นแบบอย่างเลยว่าเรานี่แหละทำผิดมาแล้วเราจะไม่ทำอีกแล้ว คนโง่แบบเรา ถ้ารู้ตัวให้เลิกเสีย ใครที่ยังไม่ทำอย่าทำ ทำแล้วเดือดร้อนตายแน่นอนพญายมราชไม่ขู่แต่เมื่อถึงเวลาถึงโอกาสแล้วจัดการอย่างเด็ดขาดไม่เห็นแก่ผ้าเหลืองเพราะว่าผ้าเหลืองเขาก็เอาไปบูชาแต่คนที่ห่มผ้าเหลืองจะไปลงกระทะ ตามนี้นะหลวงพ่อ
ครับ
สาธุท่านเทวดา ก็ขอให้ได้รับรู้ว่า ทุกวินาทีคือการบำเพ็ญเพียรแล้ว ขอให้เรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้ช่วยกันประคับประคอง เขาเรียกว่า นักโทษ ผู้กลับใจ
สุดแล้วแต่ท่านเอ๋ยเจตนาเลยนั่นแหละนะทำดีก็ตัวเขาดีคราทำไม่ดีก็ตัวเขานั่นแหละเอ๋ย
เขาก็ต้องมีความยุติธรรมเขาเป็นผู้พิพากษาเขาจะมาโอนเองแล้วไม่ได้
ใช่ไม่เหมือนท่าน
<laughs> เราก็ถือว่ามนุษย์ทั้งหมดสรรพสัตว์ทั้งหมดเป็นผู้มีอวิชชาถูกกิเลสหลอกด้วยกันทุกคน
ใช่แล้วท่านเอ๋ยมนุษย์เลยเตือนนั่นนะกิเลสมันจะมาหลอกเราตลอดค่ะถ้าไม่อยากเจอข้านั่นแหละนะให้พิจารณาให้ดีให้ท่วนทีก่อนนั่นแหละก่อนจะทำชั่วหรืออะไรกันนั่นให้คิดกันก่อนนั่นแหละเอ๋ย
ตอนนี้ก็จะได้ถือว่าเป็นบุคคลสร้างประโยชน์ให้กับภิกษุสงฆ์ทั้งหลายที่กำลังจะหลงผิดกำลังจะเดินทางผิดว่าอย่านะอันตรายเดือดร้อนแสนสาหัสไม่มีใครช่วยได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเมื่อไม่รู้ก็ยังมีโอกาสแต่เมื่อรู้แล้วทำอีกก็หนักขึ้นเป็นหลายเท่าทวีคูณ ฝากไปยังเพื่อนภิกษุสงฆ์ทั้งหลายอย่าประมาทท่านยมราชพ้นพญายมราชไม่มีคำว่าเอ็นเอียงลงไปแล้วทุกตัวตนเหมือนกันหมดคือเตรียม หอกเตรียมเหลาเตรียมกระทะทองแดงไฟบรรลัยการเผาไปตั้งแต่ต้นจนจบ ตามนี้ใช่ไหมท่านพญายมราช
ใช่แล้วท่านเอ๋ยตามที่ท่านเอ่ยเลยนั่นแหละนะความจริงคือความจริงแหละครับนั่นแหละนะถ้าไม่อยากเจอข้าไงถ้าไม่อยากทุกข์ทรมานท่านให้คิดกันท่วนทีนั่นแหละนะก่อนจะสร้างกรรมอะไรนั่นแหละครับคิดให้มากหน่อยนะมนุษย์แล
จะขออนุญาตทำประโยชน์สัก ระยะหนึ่งได้ไหมขอถ่ายคร่าวๆว่ามีอะไรบ้างอยู่ตามเนื้อตามตัวเพื่อให้เป็นข้อเตือนใจสำหรับเพื่อนภิกษุสงฆ์ว่าอย่าได้เป็นอย่างนี้เลย อย่าได้ทำเนื้อนำหนังที่พ่อแม่ให้มาอย่างดี ได้เป็นสิ่งที่มี อะไรก็ไม่รู้และรักษาไม่ได้และจะกลายเป็นมลทินติดตัวไป ขออนุญาตถ่าย ผู้ที่ชอบสักทั้งหลายไม่ว่าชายหญิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งภิกษุสงฆ์ ขอได้โปรดอย่าทำตัว ให้เป็นตัวอย่าง ให้คนเขาไม่เข้าถึงธรรมนะถลกขาขึ้นนิดหนึ่งได้ไหม ช่วยท่านหน่อยสิ นี่คือ เข้าใจผิดว่าตะขาบเขี้ยวแก้วใช่ไหม จะช่วยเหลือเราได้แท้ที่จริงมันกลับมาย้อนกัดเราเอง กัดเป็นกัดตายกัดทรมานกัดไม่จบไม่สิ้น หันทามาทางนี้หน่อยหนึ่งสองข้างเลย ตอนนี้กัดซ้ายกัดขวาอยู่เดี๋ยวกำลังจะกัดซ้ายแล้วกัดบนกัดล่างไม่ต้องเอาอะไรใครมาทำสัตว์ที่เราสักไว้เนี่ยจะกลับมากัดเราเอง เพราะฉะนั้น หลวงพ่อยอดรักกำลังให้ธรรมะกับผู้คนใช่ไหม
ครับ
ว่าอย่าเลย มันไม่มีประโยชน์ใช่ไหม
ครับ
สาธุ ไม่น่าเลยไม่งั้นเนี่ยถ้าไม่มีพวกนี้อาจจะบรรลุธรรมไปแล้ว บรรลุธรรมเข้าพระนิพพานเลยนะ พอมีอย่างนี้ปั๊บกั้นพระนิพพานเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าสัตว์นี่มันเป็นพวก สัตว์มีพิษมีภัยมันเป็นเรื่องของกองกิเลสมันเป็นเรื่องของความอยาก เด่นอยากดังอยากใหญ่อยากเหนียวอยากที่จะ มีชื่อมีเสียงพาเรา ล้มระเนระนาดเลยทั้งที่เราก็อยากจะเข้ามาสู่ หนทางแห่งการพ้นทุกข์อ้าวขออนุโมทนากับหลวงพ่อยอดรักที่ได้ทำความดีในโอกาสนี้เตือนเพื่อนภิกษุสงฆ์ทั้งหลายด้วยเจตนาดีด้วยความปรารถนาดีด้วยการช่วยเหลือ รักษาพระพุทธศาสนาให้บริสุทธิ์ผุดผ่องหลวงพ่อขอให้หลวงพ่อหายขอให้หลวงพ่อเบาบางและบำเพ็ญให้บรรลุธรรมด้วยเถิดสาธุ ตอนนี้มันเป็นยังไงณเวลานี้
ยังก็ยังอยู่
มันยังอยู่ครับ
มันอยู่แล้วมันหนักมันเจ็บหรือเปล่า หรือมันค้างคาไว้เฉยๆ
มันรัดแน่นอยู่
มันรัดแน่นอยู่ครับ
มันกำลังรัดอยู่
ใช่ครับ
คลายลงนิดหน่อยไหม หรือเท่าเดิม
ยังอยู่
ยังอยู่ครับ
ยังอยู่
ก็เดิม
รำคาญหรือเจ็บเลยนะเวลานี้
แน่นเฉยๆรัดแน่น
รักแน่นครับรักแน่นเฉยๆครับ
รัดแน่นใช่ไหม ตะขาบทั้งหลายวิญญาณทั้งหลาย บุญหลวงพ่อได้ทำมาขอให้บรรดาดวงวิญญาณตะขาบทั้งหลายได้รับบุญแล้ว อย่าได้สร้างเวรสร้างกรรมใดๆขอให้หมดเวรหมดกรรมถ้ามีโอกาสให้ได้ไปเกิดให้มีโอกาสได้บำเพ็ญเพียรให้มีโอกาสให้ได้พ้นทุกข์อย่าได้เป็นสัตว์วิญญาณใดๆอีกเลยอ้าว
พญานาคครับ
โอ้ยบุญนี่ต้อง หลวงพ่อเอ้ย สรรพสัตว์เอ้ยเมตตาต่อกันอย่า ให้พระ ท่าน หมดโอกาสในการบำเพ็ญเพียรทำใจให้สบายอธิษฐานให้เขาทุกวี่ทุกวันนะ
ครับให้
สาธุ
ให้ที่สุดไปสวดให้ทุกวัน
คลายหน่อยไหม เท่าเดิม นิดหน่อย รู้สึกเดี๋ยวเขาดูความประพฤติเขาดูความประพฤติหน่อย หลวงพ่อต้องแบบว่าเคร่งเลยนะ เป็นพระเคร่งเลยนะ ไม่เล่นไม่อะไรแล้วเข้าใจปะ สาธุอนุโมทนาด้วย ขอให้พ้นทุกข์หลวงพ่อเอ้ย ย้อนถามท่านเทวดาอีกหนึ่งคำถาม
อะไรอีกหรือ
หากว่าไปบวชแล้ว ครูบาอาจารย์ไม่อบรมสั่งสอนเลยมีความผิดไหม
ผิด
ครูบาอาจารย์ก็ผิดเหมือนกัน
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ก็จบคำถามครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่อยากจะเป็นครูบาอาจารย์ อย่าได้ปล่อยปละละเลยใช่ไหม
ใช่แล้วนั่นแหละนะต้องสอนเขาให้ถูกต้องนั่นแหละครับองค์สมเด็จท่านหนาสอนอะไรแล
และเขามอบตำแหน่งให้มาเป็นครูบาอาจารย์อุปัชฌาย์ด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
จะบวชให้ใครต้องให้กรรมฐานใช่ไหม
ใช่แล้วนั่นแหละนะ
ไม่ใช่ปล่อยปละละเลยแล้วก็ทำตัวไม่ดี ให้เป็นตัวอย่างก็ยิ่งหนักไหม
ใช่แล้วนั่นเอ๋ย
นี่เป็นการย้ำเตือนบรรดาเพื่อนภิกษุทั้งหลาย อย่าเห็นแก่ความอาวุโสตำแหน่งและก็อย่าเห็นแก่ลาภสักการะทำหน้าที่ของอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์ด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วนั่นแหละนะ
สาธุ วันนี้ได้เรื่องพระไปหนึ่งรูปแล้วบัดนี้พระคุณ